ตำรวจสถานีภูธรเมืองภูเก็ตยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อเร่งหาสาเหตุรถยนต์ชนกันและชนคนเดินเท้าจนทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและได้รับบาดเจ็บอีก7คนค่ะขณะที่คนขับนั้นยังอยู่ในอาการตกใจและต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ นี่เป็นสภาพความเสียหายหลังเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันและชนคนเดินเท้าที่บริเวณใกล้ทางเข้าวัดขจรรังสรรค์หรือวัดเหนือถนนระนองอำเภอเมืองภูเก็ตที่มีการติดตั้งซุ้มขายอาหารเจจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จากการตรวจสอบทราบว่าผู้ขับขี่เป็นหญิงอายุ 62 ปีขับรถมาตามถนนระนองและชนเข้ากับซุ้มร้านค้าขายอาหารเจข้างทางและเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์4คันก่อนที่จะพุ่งชนรถยนต์เก๋งและรถยนต์กระบะซึ่งอยู่ด้านหน้าได้รับความเสียหายรวมทั้งคนที่กำลังเดินเท้าอยู่บนถนนทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและได้รับบาดเจ็บอีก7รายค่ะ โดยระหว่างนั้นชายผู้เสียชีวิตซึ่งมาพร้อมกับครอบครัวกำลังจะข้ามถนนเห็นรถพุ่งเข้ามาจึงได้ผลักภรรยาและลูกออกไปข้างถนนส่วนตัวเองถูกรถชนอัดก๊อปปี้กับท้ายรถยนต์เก๋งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหลังเกิดเหตุตำรวจพยายามสอบสวนหาสาเหตุแต่ว่าผู้ขับขี่ยังคงอยู่ในอาการตกใจและตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ